เลี้ยงสีเสีย
ลง YouTube จะว่าจัง
โอ้
ฟังข่อยโลดฟังข่อยโลดมื้อนี้หลวงพ่อบ่ว่างดอกเพิ่นติดบุญแจกข้าว
หลวงพ่อบ่วาง
เพิ่นสวดมนต์ไปเพิ่นเมื่อยเพิ่นไปนอนเว้นแล้ว
โอ้ยเจ้าก็มาหูดีกว่าพระแต่น้อยใจผัวข่อยไง คักบ่บัดเนี่ย โอ้ยขี้ที่เกินบ้านเกินเมือง ในตอนนั้นคณะญาติโยมเอ๋ย หลังจากที่พ่อห้ามเมียเรียบร้อยแล้วก็อุ้มเอาบุตรตาเสือลำแพนพันไก่ พอดีก็เลยย่ายกายหัวหน้าถึงปราสาทกองฟ้อนเผาลูกอ่อนบอกลูกนอนอยู่ท่าตอนเช้าสีทรงง่ายเด้อลูกหลาเด้อเพิ่นว่าจังซั่น บัดนี้นั่นขอภาครัฐตัดย้อนท่อนคำก่อนเข้าซ่อนเรื่อง ที่ได้หันมาว่าในนาทีในตอนที่กุณฑลีได้ขึ้นสู่เบื้องสวรรค์ฝ่าเป็นทีเน่ากะโยมเอ๋ย บัดนี้ จากได้กล่าวย้อน ตอนมัทธโกนทะเล ยามเมื่อมรณะตายเกิดเป็นเทวดาก็อยู่ถึงสวรรค์ฟ้า เมียวิมันทองแก้วสูงประมาณ30 ยอดสอดที่ผลกันนึกน้อมจอมจอพุทธคุณ บุญที่ใจใส่เหลื่อมกับองค์นอพุทธังกวน ได้เป็นทุนนอติดตามทรงสนองถึงเท่า ตายไปแล้วก็บ่สอมีวิมันเนานังบ่อึดอยากอีหยังอาหารทิพย์มากล้นขันนั่งฟ้าก็มากหลาย นะ
ไอ้น้องเอาไป
ยามเสียหอกันลวงภายไปเที่ยวอยู่ทางใด
มันบ่ได้ซองดอกก็เลยว่าเอาซองมาให้น้องเด้อ
ขึ้นนั่งโยนยานบนอุ่นกะใจนั้นไพ่แก้ว บ่มีแล้วเครื่องห้อนสนุกกินสนุกนอนบ่เครื่องห้อนดอกห้อนเฮงฟังเสียงเพลงที่ฟ้าละงมกองว่าเสียบงาน อ่านว่าบุญบาปนานเป็นของเนบ่เวลา บาปมีจริงบุญมีค่าดังภาคโพเพิ่นสอนตา นะผลสินทานก็มีแท้พุทโธมีนาโถ ธัมโมมีนาโถ สังโฆมีนาโถกันเฮานั้นนั่นคักเนีย ผัวที่ทำบุญบาปจะต้องเวลงใบไฟไต่กันมองไม่แม่นเจ็บไฟ การเหลื่อมใสพุทธเจ้าหรือว่าตอนคำสอน มีผลดีว่าแน่นอนเกิดผลน้อจริงแท้ ขอแก่สาธุชนเชื่อ คือก็พุทธศาสตร์อย่าได้ประมาทมากให้ทำสร้างเจ้าส่วนดี ในมือนี้ กำไฟกุนทะเล มีจิตใจเกษมสันเบิ่งวิมานตะกันก่อ โอ้ก็ดูเด่นไตกันสาวโลกานาจุเลศสั่งแต่เดือดร้อนปานนอนข้างว่าแผ่นหิน เสียนบ่เอาทำบ่เข้า ฐานะไม่บ่ได้แต่งแค่สิ่งดีอยู่บ่แล้วก็เป็นนาเวทนา มองไปทางป่าสาเห็นแต่ซากกองฟอนเห็นบิดาควางข้างกำไม่ละทั้งเว้า พอหากเที่ยวเอาเขากันของกินดีมาส่งหน้าสิท่านในป่าสงโอทิศหาญาติน้ำกะไข่บางเสียเกิดพร หาผ้าเขาไว้ป่าสาผัดเอิ้นลูกนั้นมากิน บ่ได้ยินคำสอนเพิ่นละเทศนาอ้าง เดินผิดทางผิดเส้นบ่มองเห็นนั่นคุณค่าหาผ้าเข้าไว้ป่าเมียจะฝูงขันหมดน้อยสิมาเยว่ายังกัน เกิดเป็นวันเป็นมือมีแต่โศกโศกกันนั่นเอิ้นเรียกบุตรา อยากเห็นตนอยากเห็นต่อเห็นจังไหนสิเห็นได้ เพิ่นไว้หนให้ น้ำคนตายไหลไปโหดให้น้ำหมอกกะเบื้องยังสิได้ความมาคาม นะสิ้นสู่สุนละเนตรน้ำหาประโยชน์บ่มีนา น่าสงสารคันมีดา ตานีแพงน้อหาย ยามโลกใส่เก็บไข่ หมอ บ่หายาบ่ใส่บัดยามลูกตายไป เที่ยวหาเอินตัวป่าสา อยากเห็นน้ำ แม่นเอาหานั่นละนา สัตว์ไทย ในตอนนั้นกะโยมเอ๋ย เฒ่าเศรษฐีหลังจากที่ลูกชายเล่าตายไป หลังจากที่เล่าเป็นคนจะนีขี้แพงขี้เหนียวเป็นปกติอยู่แล้ว เล่าลูกชายเล่านั่นไปฝังไว้อยู่ในป่าช้าเฮ็ดกองฟ้อนไว้งามๆแล้วแต่ละมื้อแต่ละวันก็นำเอาข้าวเอาอาหารแนวดิบแนวดีทั้งหลายเอาไปวางไว้อยู่ในกองฟ้อนอยู่เทิงกองฟ้อนนั่นก็เอิ้นลูกมากินไงเอ่ย เอิ้นอยู่จังสั่นแต่ละมื้อแต่ละวันอยู่บ่ขาดหลายมื้อหลายวันผ่านมากล่าวถึงมัตตกุณฑลีหลังจากที่ตายไปนั่น ด้วยจิตใจที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าที่เห็นพระพุทธเจ้ามาโปรด จิตสุดท้ายได้นึกเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่เพิ่งที่ตั้งสารณะที่เพิ่ง ก็ได้ขึ้นไปเกิดทั้งสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นเทพบุตรแล้วกะลิงลงมาเห็นพ่อเจ้าของนั่นนั่งให้เฝ้ากองฟ้อนอยู่จังสิลงมาโปรดพ่อในตอนนั้นญาติโยมมัตตกุณฑลีจึงเหาะลงสู่ไพวนาแดนป่าล่อบิลามาส่งเข้าในตอนเช้าเพื่อสิเตือนก็มีนาการะคังนั้น
คุณโยมเอ้ย